อ่ะ โอเคมา ก็วันนี้นะคะเริ่มเลยเนาะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน จำ concept ได้ไหมอ่ะจำนวนคละเป็นยังไงคะ ใครบอกได้บ้าง จำนวนคละเป็นยังไงลูก เงียบกริบ ฮัลโหล เด็กๆ
มีทั้งจำนวนนับและเศษส่วนค่ะ
ถูกต้องคือมีทั้งจำนวนนับ กับเศษส่วน แต่เน้นเลยว่าเป็นเศษส่วนแท้ เท่านั้น นะคะเศษเกิน เป็นรูปร่างยังไงคะเศษเกิน ดักเซต
เศษมากกว่าส่วนค่ะ
โอเคค่ะเศษมากกว่า ส่วน โอเค มาริสาช่วยครูตอบบวกแต้ม
หรือว่าตัวเศษเท่ากับตัวส่วนค่ะ
โอเค ค่ะแล้วก็อีกอันก็คือเศษเท่ากับส่วน มีสองแบบเนาะแต่วันนี้ที่เราจะทำนะคะมันจะค่อนไปในแบบนี้ ก็คือเศษมากกว่าส่วน นะจ๊ะก็คือเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นรูปเศษเกินนะคะในรูปแบบของที่เศษมากกว่าส่วน อ่ะมาดูวิธีการทำยังไงอ่ะเดี๋ยวครูซูมให้ วิธีการนะคะเวลาเธอทำเวลาลูกทำนะ ให้หนูเขียนโจทย์ทวนก่อนนะเพราะว่าในแบบฝึกเราเขาจะให้แสดงวิธีทำด้วยนะคะ เขียนโจทย์ก่อน5เศษ3ส่วน7ให้ตัวเส้นขั้นกลางอยู่ ตรงกลางของจำนวนนับข้างหน้า เท่ากับ เวลาหนูทำยังไงหนูเขียนตัวส่วนไว้ก่อน ส่วน7เหมือนเดิม เวลาหนูทำให้หนูเอาตัวส่วน ไปคูณกับจำนวนนับข้างหน้า คูณนะคะ ก็คือ5โอ้ย7กันที7คูณ5 7คูณ5นะคะ ครูเขียนไม่ช่วยเลยเนาะ ครูขอลบเส้นนี้แป๊บ7คูณ5แล้วนะคะแล้วเอาตัวเนี้ย ไปบวกต่อ ไปบวกกับ3 ใครไม่ทันบ้าง ว่าง่ายๆ ถ้าเขียนเป็นคำพูดก็คือเธอเอาส่วน ไปคูณกับจำนวนนับ คูณเสร็จปุ๊บ แล้วค่อยบวกด้วยเศษ นี่คือแพทเทิร์นมันนะคะเดี๋ยวครูเขียนในมุมที่สวยๆดีกว่า หนูจะได้เห็นชัดๆ เอา เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นสี น้ำเงินก็แล้วกัน ขั้นตอนมันนะคะ ก็คือเอาส่วน คูณจำนวนนับ หลังจากนั้นคูณเสร็จค่อยมาบวกกับเศษ ทันไหม เวลาทำยังไงก่อนคะ ทำไงต่อ เวลาทำเธอดูนะ สังเกตตัวส่วน ตัวส่วนนะลูก ไม่ได้ทำอะไรกับใคร ไม่ได้บวกลบ ไม่ได้คูณได้หาร หนูก็เอามันไว้ที่เดิม ก็ยังคงเป็นส่วน 7ก็ยังเป็นส่วน 7 อยู่เหมือนเดิม นะคะ ส่วนข้างบน เวลาเราทำ เราต้องทำในไหนก่อน ในวงเล็บหรือนอกวงเล็บก่อน
ในวงเล็บค่ะ
ในวงเล็บค่ะ
ในวงเล็บ
ในวงเล็บค่ะ
5 ได้ เอกชัย เอกชัยวิเศษว่ะ ณัฐชัย ว่าไงลูก 7 5
35ครับ
เอา 35 แล้วค่อยไปบวกกับที่เหลือก็คือเลข 3 มา จะได้คำตอบละ 35 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ
38 38ค่ะ
8ค่ะ
38 เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ตอบว่า ตอบเป็นเลขไทยนะลูกเศษ 38 ส่วนด้วย 7 นะคะ 7 ครูเขียนนะ ซูมเผื่อใครมองไม่เห็นไม่ชัด โอเค จ้ะ โอเค ใครงงไหมลูก มา เดี๋ยวครูจะถามต่อนะ อันนี้ไม่มีในแบบฝึกนะคะอันนี้ไม่มีในแบบฝึกนะ
ครูครับ
ค่ะ
เขียนวงเล็บเลยมั้งครับ
เจ้า เขียนวงเล็บเจ้า อันนี้ไม่มีในแบบฝึกนะอันนี้ให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวในแบบฝึกค่อยว่ากันครูจะทำให้แค่2ข้อแล้วที่เหลือหนูไปทำเป็นการบ้าน แล้วครูจะเฉลยอาทิตย์หน้า อ่ะต่อนะคะ ข้อต่อไป เหมือนเดิม เขียนโจทย์ไว้รอเลย พยายามใช้ไม้บรรทัดด้วยนะลูก
ครูครับอันนี้เขียนในไหนกะครับ
หรือไม่เขียนดูพร้อมกันเฉยๆช่วยกันตอบเหมือนเดิมนะคะส่วนมันไม่ได้กระทำอะไรเลยเอามันไว้ที่เดิม แล้วหลังจากนั้นหนูทำไงต่อลูก ใครจำ concept ได้เอาอะไรไปคูณอะไรก่อน
เอาสี่ไปคูณสี่ค่ะ
เอาสี่ไปคูณ
ก็คือเอา4ที่เป็นตัวส่วนข้างล่างไปคูณกับเลขจำนวนนับตรงกลางก็คือเอา4ไปคูณ4จากนั้นทำไงต่อคะ คูณเสร็จเอาไปทำอะไร
เอาบวก
คูณกันค่ะ
เอาไป กับ
เอาบวกกับเศษข้างบนก็คือเลข1โอ้โหครูพูดเร็วกว่าปากกานะคะอ่ะมากระทำเลยคูณกันให้เสร็จเรียบร้อย ตัวส่วนยังเหมือนเดิมเป็นเลข4ในวงเล็บ4 4
16ค่ะ
16ค่ะ
16อย่าลืมบวก1นะคะ ต่อมาเหมือนเดิมตัวส่วน4เหมือนเดิม16บวก1ได้
17ค่ะ
17ค่ะ
17ข้อนี้ก็ตอบเศษ17ส่วน4แค่นี้แหละค่ะ เห็นไหมพอได้ concept นะ อ่ะลองอีกสัก2ข้อ ครูจะถามทีละคนเลยนะคะ เขียนโจทย์รอก่อนนะ อ่ะ ขั้นแรกทำยังไงก่อนครับศตวรรษ นับ1ศตวรรษนับ 2ศตวรรษข้อนี้ทำยังไงลูกครูต้องการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน
ครับ
โจทย์คือ 9 เศษ1ส่วน2นะ
คำเดียวครับ ผมขอคิดก่อน
9ชานิพรมาค่ะ เช็ค ว่าไงศตวรรษทำยังไงขั้นแรก
เดี๋ยว
ตะลึงตะลึง ตะลึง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  ตะลึงสตาร์ท นานจัง
งงอ่ะ
ทำไงลูก เงียบกิ๊บ วังเวงยิ่งนักอเจ้า อ่ะใครอยากตอบแทนกดปุ่มยกมือค่ะ โอ้เจอละค่ะได้ละ มามินนา อ่ะ มินนาค่ะเปิดไม
ค่ะ
ค์ ทำยังไงคะ
ตั้งขีดก่อนค่ะ
ขีดแบ่งกลางแล้วไงต่อคะ
แล้วก็เขียนเลข2ด้านล่างค่ะ
ส่วน2แล้วไงต่อคะ
นำเลข2ไปคูณกับ9ค่ะ
ค่ะ2คูณ9แล้วไงต่อคะ
แล้วก็บวกอีก1ค่ะ
บวกอีก1ค่ะบรรทัดต่อไปทำไงคะ
เขียนเท่ากับ แล้วก็ขีดค่ะ แล้วก็ 2 คูณกับ
ขีดค่ะทำไงต่อคะ
2คูณกับ9ได้18ค่ะ
ค่ะ18อ๋อครูเขียนผิด18แล้วไงต่อคะ
บวกอีก1ค่ะ ได้19ค่ะ
ค่ะ ได้19เพราะฉะนั้นเป็นเศษ19ส่วนด้วย
ส่วน2ค่ะ
2ถูกต้อง โอเค เอามือลงได้เลยค่ะ thank you มินนาได้แต้ม โอ้ เดี๋ยวเนาะ โทรศัพท์ภูเข้าอ่ะ สุมาตัวละ แป๊บนะจ้า ยังเห็นหน้าจอครูอยู่เนาะเมื่อกี้โทรศัพท์เด้งครูวางไปละ อ่ะโอเค มาอีกข้อหนึ่งใครอยากตอบนับหนึ่ง นับหนึ่งอยู่นะลูกนับสอง สาม มาริสาคนแรกเลยค่ะผู้ชายไม่ตอบเลยเหรอเลยผู้ชายเงียบกริบ อ่ะ มาข้อนี้ทำไงก่อนคะ
ใส่12ก่อนค่ะ
ใส่12ก่อน แต่ก่อนอื่นเราต้องเขียนอะไรก่อนลูก
โจทย์ก่อนค่ะ
จ้าเขียนโจทย์ก่อนถูกต้อง ใส่12เศษทำไงต่อคะส่วน12
วงเล็บ12คูณ1ค่ะ
1แล้วไงต่อคะ
แล้วบวก11ค่ะ
ค่ะแล้วก็บวก11โอเคต่อนะลูก ส่วน12เหมือนเดิมเนาะทำไงต่อคะ
12คูณ1ได้12ค่ะ
12แล้วไงต่อคะ
บวก11ค่ะ
ค่ะบวก11บวกเศษได้เท่าไหร่เอ่ย
ได้23ส่วน12ค่ะ
ถูกต้องค่ะเศษ23ส่วน12พอได้เนาะใครยังงงอยู่ลูก เรื่องนี้ใครยังงงอยู่
ทำงานแล้วครับครู
ไม่ครูรู้ว่าเธอทำแล้วแต่เพื่อนบางคนเขายังไม่รู้ไงลูก เข้าใจครับ ไม่มีนะมางั้นดูในแบบฝึกเลยนะคะ มาดูในแบบฝึกกัน อุ้ย ครูตด <laughs> โอเคมาแบบฝึกนะคะครูจะทำให้ดูแค่2ข้อเนาะข้อที่เหลือหนูทำเองได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะมาครูจะทำข้างบนนะคะที่เขาให้แสดงวิธีทำแค่ข้อเดียวเนาะ มา ตัวอย่างนะคะ แบบฝึกหัด 6.4 ข้อที่1 โจทย์มีอยู่ว่า 2 เศษ4ส่วน9มา ทำยังไงนะ ขั้นแรกเขียนอะไรก่อน
เขียนขีดค่ะ
เขียนฮะ เขียนขีดใช่เขียนขีด ขีดค่ะโอเคค่ะขีดเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
ใส่เศษ
เขียนเลขเก้า
เศษเก้า
ส่วนด้วย9แล้วข้างบนล่ะคะเศษทำยังไง
บวก
เก้าไปคูณกับสองค่ะ
ค่ะ9ไปคูณกับ2แล้วไงต่อคะ
บวกสี่ค่ะ
บวกสี่
บวก4โอเค มาต่อบรรทัดต่อไป ครูไม่ใช้บรรทัดนี้ดีกว่า บรรทัดต่อไปค่ะส่วน9เหมือนเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยน
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
เหมือน
เดิม
ค่ะ
เดิมต่อไปข้างบนทำไงต่อคะ
เอา2มาคูณกับ9ค่ะ
ได้เท่าไหร่คะพิชาพร
18 ค่ะ
8 ค่ะ
18บวกอะไรลูก
บวกกับ 3
4ค่ะ
บวกกับ4ได้เท่าไหร่คะลูกบวกกันแล้ว
ค่ะ
12
ฮะ
22
22ค่ะ
21หรือ22
22ค่ะ
22ค่ะ
22นะคะเพราะฉะนั้นเวลาหนูตอบตอบตอบนะจ๊ะก็ตอบเป็นเลขอะไร
เลขไทยค่ะ
ตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมนะคะก็คือเศษ22ส่วนด้วย9จ้ะอันนี้รวดเฉลยไปเลยนะคะสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้ว อีก3ข้อที่เหลือทำเอง นะคะทำเองนะคะอันนี้เป็นข้อ1ใหญ่นะลูก ตรงนี้เป็นข้อ1ใหญ่นะคะ ต่อไปข้อ2ใหญ่เขาแค่ให้เติมคำตอบ เขาแค่ให้เติมคำตอบ นะจ๊ะข้อ2ใหญ่ข้างล่างข้อ2ใหญ่ โจทย์บอกว่า ข้อที่1 7เศษ3ส่วน8อุ้ย ส่วน8เวลาทำหนูก็ทำเร็วๆเลยดูนะวิธีการทำครูนะ ครูก็ ขีดส่วน8ไว้รอเลย เพราะเวลาทำแบบนี้ตัวส่วนจะเปลี่ยนไหมลูก
ไม่เปลี่ยน
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นถ้าส่วนในโจทย์เป็น8เราก็เขียนส่วน8ไว้รอแล้วหนูก็คิดในใจ
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับข้างหน้า8 7 8คูณ7ได้
56ค่ะ
56 ค่ะ
56 เก็บ56ไว้นะแล้วเอามาบวกกับ3 56บวก3ได้
59ค่ะ
59 ค่ะ
59 แค่นี้แหละค่ะ เริ่มทำจากข้างล่างแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนนะคะ ส่วนคูณจำนวนนับตรงกลางแล้วไปบวกกับเศษข้างบนแค่นี้แหละค่ะสเต็ปในการเขียนจำนวนคะให้เป็นในรูปเศษเกิน ใครมีอะไรถามไหมข้อที่เหลือการบ้านนะคะ การบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้มีกี่ข้อ ในหน้า6
5ครับ
5ละ
7 ค่ะ
5 ลูก5กับว่า6
4 6
6ข้อใช่ไหมเพราะข้างบนครูทำไม่แค่ข้อเดียวก็เหลืออีก3ข้อต้องทำเองแล้วข้างล่างที่เขียนแค่คำตอบครูก็ทำไม่แค่ข้อเดียวอีก3ข้อทำเองเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้มี6ข้อนะคะ ทวนนะ ทวนนะลูก การบ้าน นะจ๊ะ แบบฝึกหัด 6.4 หน้า 6 ข้อ 1 ใหญ่ อันนี้ให้ทำข้อ 2 3 4 ส่วนข้อ 2 ใหญ่ ให้ทำข้อ 2 3 4 เหมือนกัน นะจ๊ะ โอเคไหม ใครมีอะไรถามไหมลูก อุ๊ยวันนี้เราเรียนเร็วเพราะเรื่องนี้ง่าย
คุณครูค่ะเลื่อนข้อหนึ่งใหญ่ให้หน่อยค่ะ
ค่ะ อ๋อเรื่องข้อ 1 ใหญ่ โอเคค่ะ มีใครมีอะไรถามไหมลูก ทำลงไปในแบบฝึกเลยนะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์ครูจะเฉลย เพราะพรุ่งนี้เราไม่เจอกัน
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วก็รอตรวจเลยค่ะ รอตรวจวันจันทร์ จ้ะ งั้นเดี๋ยวครูกดหยุดอัดก่อนเนาะ เพราะว่าเราเรียนเสร็จละ